สวัสดีครับผมนนธวัชเตชะธรรมเศรษฐ์ครับจากบริษัทคอมบิเนชั่นกรุ๊ปนะครับแล้ววันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่แพร้านอาหารนะครับอยู่ที่แบมบูไลท์คาเฟ่นะครับ ซึ่งเป็นร้านอาหารขนาดใหญ่นะครับซึ่งเป็นประติมากรรมนะครับหลังคาเนี่ยเป็นอ่าเป็นหลังคาไม้ไผ่ทั้งหมดเลยนะครับซึ่งเป็นหลังคาที่ทำโครงสร้างจากไม้ไผ่ซึ่งสวยงามมากครับเป็นที่แรกแล้วเป็น ไฮไลท์ของของที่นี่เหมือนกันนะครับซึ่งจะมีผู้คนมาใช้บริการค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่ว่าปัญหาของลูกค้านะครับ ซึ่งเกิดจากการรั่วซึมของทุ่นนะครับทำให้ทุ่นเนี่ยทำให้แพเนี่ยเกิดการเอียงแล้วก็มีน้ำเข้านะครับลูกค้าจึงเป็นกังวลนะครับเพราะว่าโครงสร้างมีมูลค่าที่สูงมากครับจึงทำให้เรามาแก้ไขด้วยวิธีการฉีดโฟมใส่ทุ่นครับวันนี้เรามาทำการฉีดโฟมใส่ทุ่นที่ร้านอาหารแบมบูไลท์นะครับซึ่งเป็นร้านขนาดใหญ่มากแล้วก็ทุ่นเยอะมากนะครับมูลค่าของงานนี้นะครับคือมูลค่าล้านกว่าบาทนั่นเองครับเราจะมาดูกันว่างานนี้จะยากแค่ไหนนะครับแล้วก็ใช้เวลาในการทำงานกี่วันครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการและขั้นตอนในการเริ่มทำงานกันตั้งแต่แรกจนจบเลยครับตามมาดูเลยครับ และขั้นตอนแรกนะครับของการทำงานของเราในวันนี้ครับเนื่องจากทุ่นอยู่ใต้พื้นครับพื้นแต่ละพื้นที่ก็แตกต่างกันไปนะครับอยู่ที่ลูกค้าจะใช้นะครับแต่วันนี้สำหรับวันนี้นะครับลูกค้าใช้เป็นไม้เชอร่านะครับความยากของเราวันนี้ก็คือต้องเปิดพื้นไม้ออกนะครับแล้วหาจุดที่สามารถฉีดไปได้นะครับหรือว่าเป็นจุดที่สามารถคนลงไปทำงานได้นั่นเองครับและนี่ก็คือขั้นตอนแรกนะครับที่เราทำการผ่าพื้นเสร็จเรียบร้อยครับนี่ครับ ตอนนี้นะครับนี่ที่เราเห็นอยู่นี่คือเราเปิดพื้นไม้นะเป็นช่องเพื่อให้คนลงไปได้นะครับในการฉีดโฟมแล้วพอเราเปิดพื้นไม้เสร็จนะครับเราก็ต้องมาตัดคานตัวนี้อีกครับนี่ครับเห็นไหมครับคานตัวนี้ที่เราตัดออกเพราะขวางทุ่นอยู่พอเราตัดตัดคานเสร็จนะครับเราก็จะต้องทำการผ่าทุ่นครับผ่าเปิดทุ่นแบบนี้ครับผ่าเปิดทุ่นเพื่อให้คนสามารถลงไปฉีดโฟมได้นั่นเองครับหลังจากผ่าเสร็จแล้ว ทีมงานลงไปเสร็จแล้วนะครับก็จะทำการฉีดโฟมแบบนี้ครับส่วนทุ่นนี้ก็ได้ทำการฉีดโฟมไว้แล้วนะครับบางส่วนครับแต่ว่ายังไม่เต็มนั่นเองเนื่องจากทุ่นตัวนี้มีความยาวมากครับยาวไปประมาณประมาณยี่สิบเมตรได้เลยทุ่นตัวนี้ก็เลยต้องใช้วิธีการในการมุดเข้าไปฉีดด้านในนะครับไล่ออกมาจากด้านนอกนั่นเองวิธีการขั้นตอนจะเป็นแบบนี้ครับเราไล่จากข้างในนะครับจนฉีดจากข้างในเต็มนะครับเต็มเข้ามาเรื่อยๆจนออกมาถึงปากท่อตรงนี้ครับแล้วเราก็ทำการฉีดเต็มนะครับแล้วก็ปาดเก็บฝาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เอา เอาฝาที่เราเปิดคราวที่แล้วมาเชื่อมปิดให้ลูกค้าก็เป็นอันเสร็จสิ้นงานเป็นที่เรียบร้อยครับและนี่ก็คือวิธีการและขั้นตอนทั้งหมดในการทำงานของเราครับครับแล้ววันนี้นะครับทีมงานของเราก็ได้ทำงานฉีดโฟมทุ่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นอย่างไรบ้างครับกับการฉีดโฟมในวันนี้ของเรานะครับจนตั้งแต่ต้นจนจบในวันนี้นะครับก็เริ่มจากการผ่าไม้แล้วสำรวจพื้นที่นะครับผ่าคานนะครับแล้วก็เปิดพื้นทุ่นนะครับแล้วเข้าไปฉีดด้านในแล้วฉีดออกมาจนเต็มนะครับจนเสร็จสรรพกระบวนการที่ทำให้ท่านผู้ชมได้เห็นทุกขั้นตอนเลยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจติดต่อนะครับสอบถามเรื่องงานฉีดโฟมทุ่นครับไม่ว่าจะเป็นทุ่นแบบนี้นะครับทุ่นแพร้านอาหารแพที่พักนะครับหรือว่าพ่นใต้หลังคาซึ่งกันความร้อนได้ดีนะครับหรือว่าถังพลาสติกสองร้อยลิตรนะครับแล้วก็ทุ่นโป๊ะต่างๆเรือยางเรือผ้าใบนะครับหรือว่าเรือประมงก็สามารถฉีดได้นะครับเราก็คืออันดับหนึ่งในประเทศแน่นอนครับผลงานมากมายนะครับเดือนเดือนหนึ่งเรามีงานมากกว่าแปดสิบผลงานนะครับก็การันตีได้เลยว่าคุณภาพมาตรฐานแน่นอนครับท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามนะครับก็ติดต่อสอบถามด้านล่างนี้ได้เลยครับไม่ว่าจะเป็น Google Facebook ไลน์ แอดหรือว่า TikTok นะครับแล้วก็ช่อง YouTube นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยครับเพื่อที่เวลาเราลงคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมก็จะได้เห็นสถานที่แปลกๆใหม่ๆสวยงามไม่เคยเห็นแล้วก็มีความพิเศษแตกต่างกันไปได้ก่อนใครนั่นเองครับส่วนวันนี้ผมนนธวัชเตชะธรรมเศรษฐ์และทีมงานบริษัท Combination Group นะครับต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมคลิปดีๆของเราจนจบคลิปนะครับและวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ